บ่ได้มาจับกบหรอกครับ
No, sir!
เลี้ยงกบไป <laughs>
Yeah.
อ่าได้มาแล้วครับ ปลาตัวใหญ่เลยแต่มันเน่าละสองตัว เหม็นที่นี่มีวันตอมเลย แต่ก็เหม็นเหม็นแบบปลาเหม็นเนาะ เหม็นเน่าปลา ได้ยินเสียงแมงแมงวันบ่ครับ วิธีจัดการก็คือเขาเอา มาล้างน้ำก่อน ล้างไปเลย จะไปต้มที่นี่ผมเอามาใส่ถัง แต่กับผมก็ปิดมีฝาขอบอยู่แล้วครับพอเปิดออก มันก็เลย มีแมงวันมาตอม อยู่นี่มันห่างไกลจากหม่องที่อยู่ ก็กินก็จะบ่รบกวน คนไปมากแล้วครับ เพราะว่าผมใส่น้ำยา อี เอ็ม สกัดไปแล้ว มีการย่อยสลายดีครับ อ่าเดี๋ยวเอามือจับกันหน้า ใบไม้นี่แหละอ่ะ บ่ได้เตรียมถุงมือมา จับใส่ทีละตัวจับหางมัน อย่าเหมือนติดมือ เอาลงไป กูนะแมงวัน สอบคัก จริงไว้เหมือนกันนี่แหละใบไม้ใบละโต ใบมันปูครับ ปลูกไว้ยังงามเลยแต่ว่าท่านเดียวไปกินนั่นเถอะ อ่านแต่สรรพคุณว่ามัน ใบมันปูมันดีหรือบ่ดีกับบ่หูนะ แต่เขาว่ามันดีนะครับเป็นอาหารทั้งคนภาคใต้เพิ่น เอามาปลูกเพราะว่ามันเป็น อะไรที่ ท้าทายกันว่ามันจะปลูกทางภาคอีสานได้บ่ เดี๋ยวปิดฝาครับ หนึ่งตึ๊บ แมงวันออกมาบ่ได้เอามักน้ำกันนี่แหละ เรียบร้อยครับ เดี๋ยว มือผมนี่เป็นน้ำมัก มักป่าครับ มักป่าทิ้งไว้สักเดือนหนึ่งขึ้นไปครับ สองสามเดือนพอละนี่น้ำมันก็จะเป็นออกมาอย่างสี่ครับบ่มี กลิ่นเหม็น ปานใดดอกก็ธรรมดาของมัน กลิ่นอับๆนิดนึง เขาก็วิธีใส่ก็คือเอามา ผสมกับน้ำเปล่าเฮาเนี่ยเอาสักฝาสองฝา มันเพราะว่ามันเข้มข้นครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ผสมแหละครับน้ำบาดาลที่ใสนี่ผสมกับน้ำมัก น้ำมักขี้ปลาน้ำมักอะไรน้ำมักปลาเนาะ สีจะออกน้ำตาลสิแหละครับ ก็บ่เข้มหลายปานใดซ้ำชาที่เขากินกันนี่แหละ สามารถที่จะไปหด ต้นไม้ได้ครับนี่ อ่ะทีนี้ผมจะเอาน้ำนี่ไปรดครับ รดต้นหน่อไม้ฝรั่ง นี่ ราดไปเลย นี่คืออะไรครับ กำลังแตกหน่อเลยหน่อไม้ฝรั่งเอาละครับหวังว่า สาระความรู้เกี่ยวกับการเฮ็ด น้ำหมักปลามื้อนี้ก็คงสิ มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับเนาะสำหรับผู้ใดที่ มีอยู่บ้านมีอยู่แล้วพวกปลาเศษปลาหรือว่า เฮ็ดพุงปลาประจำเนี่ยที่เขาทิ้งเขาบ่ใส่นะเอามาหมักไว้ครับ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวจะนำสาระดีๆที่มีประโยชน์แก่ คนรักการเกษตรด้านการทำมาหากินด้านเฮ็ดกับข้าว ด้าน อ่าทั่วๆไปที่เกี่ยวกับแนวๆเชิงเกษตรที่ถนัดนี่แหละครับ ต่อมา ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบได้รับประโยชน์จากจุดนี้ไป พบกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆมีประโยชน์มาต่อไปครับ
Yeah.
สาวๆยืนรอรายการ หืม จะออกไปเที่ยวเหรอ ออกมาได้หรอกเดี๋ยวหมากัด